มาแล้ว <laughs> ส้มซ่าจากสวนนายปอพอเพียงนะครับ ลูกใหญ่ๆ เยอะพอสมควร
เดินขึ้นไปเลย
ก๊อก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 
<laughs> อยู่ไหม
อยู่
อืม
พระอาจารย์อยู่ครับ
โอ้ยสาธุ
เอาผลไม้มาถวายครับ
นั่นดิโอ้ยฉันเป็นเองเป้ผมเคยทำไม่เป็น
โอ้ ฮะ ฉันเป็นไหม
ถาม
เป็นไรเราก็ชอบฉัน เออ
ใส่บาตรหามถามพระอยู่แล้ว
นั่นเดี๋ยว
ถามแล้ว
ส้มซ่าลูกใหญ่ๆเนาะ
เออ
ถามแล้ว
รถส่วนต้นตะบ้านนี่
ใช่สวนหลังบ้านนี่แหละครับ
เอาไปกินสักหน่อยตัวน่ะต้นนั้นยังอยู่ไหมไม่ต้น
เออ
ไม่ใช่ค่ะต้นใหม่อันนี้ปลูกใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ปลูกใหม่ครับลูกใหญ่ไหมครับลองหยิบดูครับ
ลูกใหญ่เลยแม่
เออผมมีต้นพันธุ์ด้วยนะ
อืมเออ
ผลไม้ครับ
โอ้ตาถูกไม่กินนั่นเลย
น่ะ ลูกใหญ่เนาะ
เป็นลูกใหญ่เออ
ครับนี่หยิบลูกนี้ดู
อืม
ลูกผิวคู่ค้าแบบเนี้ย
หลวงพ่อน้องเก่ง
ฉัน
ฉันจะยาลม
จะหวาน
อ๋อฉันก็ยาดมเห็นไหม
เออ ยาลมหลวงพ่อน้องอ่ะ
เออ อ๋อ
ตัวอาจารย์ไม่ฉันต้องยาลม
เออฉันสดๆเลยใช่ไหม
นั่นเลย
ครับ
จิ้มเกลือก็อร่อยค่ะฉันจิ้มเกลือลองจิ้มพริกเกลือน่ะ
ครับ ครับ
กินกันเนาะ
ครับสาธุครับ